สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำแจ๊สนะคะ Honda Jazz เกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ปี 47 ค่ะ ใช้งานระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะทุกท่าน พร้อมกับเกียร์นะคะ 7 สปีดด้วยกันนะคะ สีสวยเครื่องดีค่ะ ขับนิ่มๆนะคะ แอร์หนาว เครื่องเสียงนะคะ เป็นทัชสกรีนนะคะ ทันสมัยเนาะ CD MP3 เชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะคะทุกท่าน ออปชันการใช้งานเยอะๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 138,000 บาท หรือท่านใดไม่สะดวกใช้เงินก้อนโตนะคะ ก็สามารถดาวน์ได้เช่นกันนะคะ เงินผ่อนก็มีเนาะออกรถง่ายๆนะคะ ติดบูโรหรือว่าติดเครดิตออกรถได้หมดนะคะ แต่ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางบริษัทเขากำหนดเช่นกันนะคะ เงื่อนไขสำหรับการผ่อนนะคะ ดาวเพียง 28,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 3,000 บาท รถสวยๆนะคะ Honda Jazz เกียร์ออโต้เนาะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยภายในก็สะอาดนะคะ สวยๆกันเลยมีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะทุกท่าน แม็กสวยค่ะ ยางเต็ม พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ท่านใดสะดวกเงินสดหรือเงินผ่อนก็สามารถติดต่อไปคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สนใจดูรถทดลองขับก่อนได้ที่ตำบลป่าแมตจังหวัดแพร่ หรือในเมืองนะคะก็สามารถนัดดูรถได้เลยนะคะทุกท่าน ในเมืองของจังหวัดแพร่นะคะ ก็สามารถนัดชมรถกันก่อนได้ รถสวยๆนะคะ มีสเกิร์ตมีชุดแต่งรอบคันนะคะ ภายในก็เอี่ยมสะอาดนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะทุกท่าน ไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะคะ ไมล์ยังไม่ถึง 200,000 กิโลเมตรเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหา Honda Jazz ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อไปรับชมรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ